สัตวแพทย์อาสา จส.100
วันนี้นะคะพูดคุยกับรองศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงดร.ปฐมาพร เอมะวิศิษฐ์นะคะ อาจารย์ประจำภาควิชาจุลชีววิทยาและวิทยาภูมิคุ้มกันคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์หมอค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ และสวัสดีท่านผู้ฟังค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณให้เกียรติกับทางรายการนะคะ อาจารย์หมอคะวันนี้คุยเรื่องของเชื้อดื้อยา คำว่าเชื้อดื้อยานี่เป็นหมายถึงว่าเป็นเชื้อที่อยู่ในสัตว์ใช่ไหมคะ
เชื้อดื้อยา
ค่ะ
จริงๆเชื้อก็คือถ้าเราพูดถึงเชื้อดื้อยาเนี่ยส่วนใหญ่เราจะหมายถึงแบคทีเรียแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเชื้ออื่นๆเช่นไวรัสเชื้อราก็ดื้อยาได้นะคะแต่ในขั้นต้นเนี่ยเราก็จะเน้นถึงแบคทีเรียมากกว่าเวลาที่พูดกันในสื่อต่างๆอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ยาเนี่ยก็คือหมายถึงยาปฏิชีวนะหรือยาต้านจุลชีพค่ะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเชื้อดื้อยาเนี่ยก็จะเป็น สาเหตุหรือว่าเป็นปัญหาสำหรับทั้งในคนและสัตว์เหมือนกันสามารถเป็นเชื้อตัวเดียวกันยาตัวเดียวกันแล้วก็เกิดปัญหากับคนและสัตว์ได้เหมือนกันนะคะ
ดื้อยาเหมือนกันใช่ไหมคะคือไม่เฉพาะแค่คนเท่านั้นแต่แม้แต่สัตว์เองก็มีการดื้อยาปฏิชีวนะใช่ไหมคะ
ค่ะ
อย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ งั้นพฤติกรรมคือทำไมเชื้อถึงดื้อยาเพราะอะไรยังไงคะ
ค่ะ ยาปฏิชีวนะเนี่ยถ้าใครเคย เรียนชีววิทยาตอนสมัยเราเด็กๆเนี่ยจะพบว่า มันถูกค้นพบมาจริงๆไม่เกิน100 ปีเองใช่ไหมคะท่านเซอร์อเล็กซานเดอร์เฟลมิงเนี่ยเป็นคนค้นพบยาปฏิชีวนะโดยบังเอิญคือค้นพบเพนิซิลลินใช่ไหมคะตอนที่ค้นพบใหม่ๆเนี่ยโอ้โหยาก็
ค่ะ ค่ะ
มีความสามารถหรือมีประสิทธิภาพในการรักษาได้อย่างดีมากๆเลย
อืมค่ะ
แต่พอใช้ได้เพียงแค่10 ปีต่อมาเท่านั้นเองก็พบว่ารักษาเชื้อเดิมๆเนี่ยไม่ได้ผลแล้ว
ค่ะ
นักวิทยาศาสตร์ก็เลยมาพบว่าอ๋อมันเกิดการดื้อยาขึ้นมันดื้อยาได้ด้วย
อืม ค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วถ้าจะถามว่าทำไมเชื้อถึงดื้อยาเนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นสาเหตุเหมือนกับสิ่งมีชีวิตทั่วไปเชื้อแบคทีเรียก็เหมือนสิ่งมีชีวิตทั่วไปคือจะต้องปรับตัวให้อยู่รอดได้
อืม ค่ะ
เชื้อแบคทีเรียซึ่งเคยถูกยาปฏิชีวนะฆ่าทิ้ง
ค่ะ
เมื่อเขาต้องอยู่กับยาปฏิชีวนะให้ได้เชื้อก็ปรับตัว
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นการปรับตัวของแบคทีเรียเนี่ยก็จะมี การกลายพันธุ์ที่เรียก mutation การกลายพันธุ์นะคะหรือว่ามีการรับยีนดื้อยาซึ่งเป็นยีนเฉพาะของการดื้อยาเข้ามา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือหมายถึงว่าไม่สามารถจะใช้ยาตัวเดิมตัวนี้ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะพอเชื้อปรับตัวเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คุณสมบัติของแบคทีเรียในเซลล์แบคทีเรียเนี่ยมันจะมี ความคล่องตัวมากกว่าเซลล์ของมนุษย์หรือสัตว์
ค่ะ
คือเซลล์ของเขาเนี่ยสามารถที่จะแพร่กระจายยีนดื้อยาเนี่ยได้ง่ายมากเลย
อืม
อย่างของเราเนี่ยถ้าเรามียีนผิดปกติอะไรใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็รอดูว่าลูกเราเนี่ยจะได้รับยีนจากเราหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ว่าแบคทีเรียเนี่ยนอกจากจะแพร่แบบรุ่นแม่พ่อแม่สู่รุ่นลูกแล้วเขายังแพร่ไปยังสู่รุ่นเพื่อนๆเขาได้ด้วยคือมีการแพร่ไปด้านข้างได้ด้วยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะเอ๊ะแล้ว
มันก็เลยเป็นปัญหา
การดื้อยานะคะอย่างเชื้อดื้อยาเนี่ยมันจะเป็นกับทุกคนหรือว่ากับสัตว์ทุกตัวไหมคะ
คราวนี้จริงๆแล้วถ้าจะตอบตรงนี้ต้องบอกว่าจะเป็นเมื่อแบคทีเรีย
ค่ะ
มีความจำเป็นที่ต้องปรับตัว ถ้าเขาไม่มีความจำเป็นต้องปรับตัวเช่นคนหรือสัตว์นั้นไม่มีการใช้ยาเลยและแบคทีเรียก็สามารถอยู่ได้เขาก็ไม่ต้องปรับตัวแต่ถ้าที่ไหนหรือสิ่งแวดล้อมไหนที่มีการใช้ยาแบบ
ค่ะ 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 เดิมๆค่ะ
เยอะๆใช่ค่ะหรือว่ายาที่ คือแรงๆอย่างเงี้ยค่ะเชื้อก็จะยิ่งปรับตัวเพื่อที่จะให้อยู่รอดได้เชื้อก็จะยิ่งดื้อยามากขึ้น
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้น สถานที่ที่จะพบเชื้อดื้อยาได้มากที่สุดเนี่ยมันน่าจะเป็นที่ที่
ค่ะ
มีการใช้ยามากๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็อย่างแบบว่าอย่างปัจจุบันถ้าดูจากคนก่อนเพราะคุณบอกว่าเป็นทั้งคนทั้งสัตว์ใช่ไหมคะเพราะว่าอย่างปัจจุบันเนี่ยคนเราจะไปซื้อยาปฏิชีวนะมาทานเอง พอเป็นอะไรเราก็จะซื้อยามารักษาเองแล้วบางทีเนี่ยพอเราทานยาตัวนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะเกิดอาการดื้อยาได้ถูกต้องไหมคะอย่างนี้
ค่ะคราวนี้ถ้าการรับยาปฏิชีวนะเข้ามาเพื่อการรักษาเนี่ยนะคะจริงๆแล้ว อย่างบางประเทศเนี่ยเราซื้อยามาทานเองไม่ได้อยู่แล้วเพราะเป็นกฎหมายเพราะว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนที่เขาพบว่า
ค่ะ
มันมีการดื้อยาเขาก็มีการค้นคว้าว่าทำไมถึงดื้อยา
ค่ะ ค่ะ
มันก็มีสาเหตุหลายประการเพราะฉะนั้นพฤติกรรมบางอย่างเนี่ยที่จะทำให้การทานยาปฏิชีวนะเนี่ยแล้วมันไม่ได้ผลเนี่ยมันก็มีอยู่เพราะฉะนั้นเราก็เหมือนกับที่ทางคุณหมอที่รักษาเราบอกอะค่ะแล้วเวลาที่เราจะรักษาน้องหมาน้องแมวก็คงจะคล้ายคลึงกันคือเราก็ต้องใช้ยาตามที่หมอสั่ง
อืม อืม
การไปซื้อยาเองเนี่ยมีโอกาสมากเลยที่จะทำให้การดื้อยาเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น หมออยากจะยกตัวอย่างพฤติกรรมซึ่งจะทำให้
ค่ะ
ใช้ยาที่ไม่ถูกต้องแล้วก็เกิด ปัญหาเชื้อดื้อยาสูงขึ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่น
อย่างแรกเลยนะคะ
ค่ะ
ยาปฏิชีวนะไม่ควรซื้อเองเลยเราก็รออยู่ถ้ากฎหมายบ้านเราควบคุมเหมือนบางประเทศซึ่งซื้อยาปฏิชีวนะกินเองไม่ได้
ค่ะ
ก็น่าจะควบคุมตรงนี้ได้บ้าง
ค่ะ
คราวนี้ทำไมถึงซื้อยากินเองไม่ได้เพราะเราคิดว่า ประชาชนทั่วไปอะค่ะอาจจะไม่มีความรู้เรื่องยาปฏิชีวนะ มากเพียงพอ
ค่ะ
โดยตัวอย่างเช่นมันค่อนข้างซับซ้อนในการใช้ยาปฏิชีวนะเช่น
ค่ะ
ยาปฏิชีวนะเนี่ยขนาดของโดสที่จะเข้าไปกำจัดเชื้อเนี่ยก็ต้องคำนวณ
อืม ค่ะ
กับปริมาณน้ำหนัก
ค่ะ
แล้วก็ระยะเวลาการให้ยาปฏิชีวนะแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
บางคุณหมออาจจะจ่าย4วัน5วันหรือ7 วันค่ะในยาแต่ละตัว
ค่ะ ค่ะ
ความถี่ ทางผู้ดำเนินรายการอาจสังเกตว่าบางทำไมยาปฏิชีวนะชื่อเหมือนกันเลยแต่คุณหมอจ่ายให้ทานแค่วันละ2ครั้ง
อืม
แต่ บางครั้งตัวยาตัวชื่อเหมือนกันเนี่ยคุณหมอจ่ายให้4ครั้ง
ค่ะ ค่ะ
ทานทุกๆหลังอาหารและก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็แสดงว่ามันมีเหตุและผลของการคำนวณโดสยาพอสมควร
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ทำตามเนี่ยโอกาสที่เราจะทำลายเชื้อที่มาก่อโรคเราอะไม่หมด
ค่ะ
พอไม่หมดเชื้อที่เหลืออยู่ก็เลยเจริญเติบโตเพราะว่าเขาปรับตัวจนกลายเป็นเชื้อดื้อยา
อืมเพราะว่าเงินหมอคุณหมอจะสอนว่าต้องทานให้ครบทุกทุกทุกเม็ด
ค่ะ ต้องอยากจะบอกว่าต้องทานตาม
ตามกำหนด <laughs> ตามคำสั่งของคุณหมอบอกว่าถ้าหายแล้วก็ต้องทานต่อให้หมด
คำสั่งของคุณหมอใช่ ทั้งใน ใช่ทั้ง
ค่ะ
ในตัวเจ้าของเองหรือว่าทั้งในน้องหมาค่ะก็ต้องเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะอืมแต่ว่าก็อย่างบางพฤติกรรมของการไปซื้อยาเองแต่เขาก็จะมีเขาเรียกเป็นเภสัชแนะนำ
ค่ะก็จริงๆเภสัชถ้าร้านที่มีเภสัชจริงๆก็น่าจะให้คำแนะนำที่ถูกต้องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าหมายความว่าในความเป็นจริงแล้วบางทีไปซื้อในร้านที่เราอาจจะไปซื้อเองอย่างนั้นเลยอะคะ
แต่ แล้วก็อาจจะมี ญาติพี่น้องของเภสัชมั้ง <laughs> คืออันนี้ก็ไม่อยากจะ
ไม่ใช่งงๆไงเพราะถ้าเราเวลาเราไม่สบายก็ต้องไปหาคุณหมอใช่ไหมคะหรือถ้าต้องไปซื้อยาเองก็ต้องไปที่มีเภสัชแนะนำแล้วเขาก็จะบอกว่าจะต้องใช้อะไรยังไงแล้วก็จะใช้ตัวปฏิชีวนะยาปฏิชีวนะที่มันเขาเรียกว่าให้ฤทธิ์น้อยที่สุดไม่ใช่แบบมันรุนแรงที่สุดมาเพราะว่าจะมีผลต่อการดื้อยาต่อไปในอนาคตด้วยแล้วเขาก็จะบอกว่าคุณต้องทานให้ครบด้วยนะไม่ใช่ว่าจะแบบทิ้งๆกว้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่และอีกข้อหนึ่งนะคะคือส่วนใหญ่
ๆค่ะ
มาคนเราเนี่ยอยากหายหรือเวลาที่เราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงของเรารักมากเลยอยากหาย
ค่ะ
พออยากหายเสร็จแล้วเป็นนิดๆหน่อยๆก็ไปซื้อยาปฏิชีวนะมาทานเอง
อืม
เราก็ไม่ได้พาน้องหมาไปตรวจหรือว่าเราก็ไม่ได้เอาคนไข้ไปตรวจบางทีก็ใช้ ญาติพี่น้องไปซื้ออย่างเงี้ยนะคะแล้วก็บอกว่าอาเจ็บคอเขาก็จ่ายยามาให้ตามที่บอกอาการว่าเจ็บคอแต่จริงๆตัวคนไข้เองเนี่ยค่ะอาจจะเป็นหวัดเฉยๆคือไม่ได้มีอาการเจ็บคอไม่มีความจำเป็นต้องใช้ยาปฏิชีวนะเลย ค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะคือเรียกว่าการใช้ยาเกินความจำเป็น
อืม อ่ะอันนี้คือในส่วนของคนแต่นี้เราจะคุยกันเรื่องของสัตว์เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอย่างเรื่องของสัตว์ทั่วๆไปเนี่ยเขาไปซื้อยาทานเองเขาไปซื้อร้านขายยาหรือว่าอะไรเป็นคนที่ไม่เลี้ยงสัตว์ด้วยก็เลยไม่ทราบ
ก็คือต้องวินิจฉัยโรคก่อน จริงเจ้าของสุนัขที่เขารักสุนัขมากๆนะคะเขาก็พยายามที่จะพามาหาหมอเพราะว่าเดี๋ยวนี้คลินิกสัตวแพทย์ก็มีเยอะนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ว่าในบางกรณีที่เจ้าของพามาหาจนชำนาญแล้วก็รู้สึกว่ารักษาเองได้แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าจะไปซื้อยาเองเพราะว่าเอาตัวอย่างยาไปให้ร้านขายยาดู
ค่ะ หมายถึงว่าร้านขายยาทั่วไปนี่ก็จะมียาสำหรับสัตว์เลี้ยงด้วย
ต้องบอกอะไร อ๋อ
เหรอคะ
คือจริงๆยาสำหรับคนกับสำหรับสัตว์โดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงนะคะ
ค่ะ
มันจะเป็นยาเกือบจะเป็นยาตัวเดียวกันเลยค่ะ
อ๋อยา
หมายถึงยาต้านจุลชีพนะคะถ้ายากลุ่มอื่นเนี่ยก็อาจจะเป็นเฉพาะของแล้วแต่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์แต่ยาต้านจุลชีพเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
มันแทบจะเป็นยาตัวเดียวกันเลยในสัตว์เลี้ยงนะคะ
อย่างเช่นยกตัวอย่างได้ไหมอาจารย์หมอ <laughs> อันนี้เป็นความรู้
ยาอย่างยาที่เราไปทานยาอะม็อกซิซิลินอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นยาตัวเดียวกันเลยค่ะแต่ว่า
ซึ่งยาพวกนี้จริงต้องให้คุณหมอเป็นคนจ่ายให้
ใช่ค่ะแล้วคุณหมอก็ต้องวินิจฉัยโรคก่อนด้วยเพราะการวินิจฉัยโรคที่ถูกต้องเนี่ยเราก็จะให้ยาที่ถูกต้องใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อื
แต่บางทีถ้าเจ้าของวินิจฉัยโรคเองอย่างเงี้ยแล้วพลาดไปอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้
ม อืม
ใช้ยาเกินความจำเป็น
อ๋อเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าสัตว์กับคนเขาใช้ยาปฏิชีวะตัวเดียวกัน
ค่ะ ใกล้เคียงกันมากมีบาง
ใกล้เคียงกัน
มีค่ะมีแตกต่างก็มีนะคะอย่างเช่นพวกสัตว์เศรษฐกิจคือพวกสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้บริโภคเนื้อ
ค่ะ
พวกโคสุกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พวกเนี้ยก็จะมีใช้ยาคนละตัวก็จะมีแต่สัตว์เลี้ยงเนี่ย
แต่น้ำหนัก อืม
ใกล้
ค่ะแต่น้ำหนักส่วนสูงอะไรต่างๆมันไม่เหมือนกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องคำนวณโดสคำนวณอะไรทุกอย่างคือโดสก็ต้องคำนวณนะคะเพราะอย่าง
ค่ะ
น้องหมาตัวหนึ่งอาจจะเท่ากับเด็ก10 ขวบ
อืม
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเรียกว่าคนที่เป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะต้องคือไม่ควรไปซื้อยาทานเองไปซื้อยาจากร้านขายยาให้กับสัตว์เลี้ยงของคุณเนี่ย ทานเองใช่ไหมคะ
โดยเฉพาะถ้าเป็นยาปฏิชีวนะ
เพราะทำให้เกิดการดื้อยาแล้วก็รักษาอุปสรรคต่อการรักษาได้ในอนาคต
ค่ะเพราะทำให้เกิดการใช้ยาเกินความจำเป็นบางกรณีนะคะเคยเห็น เจ้าของก็ทานยาไม่หมดเก็บเอาไว้แล้วก็เอาไว้ใช้ครั้งต่อไป
อย่าบอกว่าใช้กับสุนัขหรือว่าแมวที่บ้านนะคะ
ใช่เพราะว่าเห็นว่ามันเป็นยาตัวเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะเจ้าของเดี๋ยวนี้ก็มีความรู้คราวนี้การเก็บยาปฏิชีวนะเอาไว้เนี่ยบางประเทศเนี่ยเขาบอกเลยว่าอย่าทำเลยเพราะบางทีเจ้าของเองก็จำไม่ได้ว่าเก็บเอาไว้ตั้งแต่ตอนไหนที่เราป่วยครั้งที่แล้ว
ค่ะ
ยาก็เสื่อมฤทธิ์ไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะพอยาเสื่อมฤทธิ์เนี่ยการรักษาไม่ได้ผลก็เชื้อถูกกำจัดไม่หมดก็เข้ามาวงโคจรเดิมคือเชื้อรับยีนดื้อยาเพิ่มขึ้นปรับตัวอยู่รอดค่ะ
อืม อืม ค่ะคือดิฉันจะเข้าใจมาตลอดว่ายาเนี่ยใช้ได้แค่ครั้งเดียวครั้งนั้นแล้วก็คือจบไปเลยนะไม่ต้องเก็บเอาไว้ทานต่อ
ใช่ใช่พยายามทำอย่างนั้นจะปลอดภัยกว่าค่ะ
ค่ะ แต่ยังมีคนที่เขาเก็บเอาไว้ใช้ต่อ
มีค่ะเพราะจริงๆเนี่ยเป็นการรณรงค์ขององค์กร ระดับนานาชาติเลยอย่าง WHO อะค่ะองค์กรอนามัยโลกอะก็จะมีการรณรงค์เลยว่าผู้บริโภคหรือประชาชนนะอย่าเก็บยาบางคนเขาเก็บยาไม่ได้ใช้กับสัตว์เลี้ยงนะคะก็คือเก็บยาเพื่อที่จะใช้กับตัวเองในครั้งต่อไป
ค่ะ อืม อืม ค่ะ มันมีการแชร์ต่อด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะรู้สึกเหมือนกับเคยเจอที่คุณหมอมีการแบ่งยาให้ยาบางประเภทหรือว่าอะไร
ใช่ ซึ่งเป็นข้อห้ามเลยว่ากรุณาอย่าหวังดีกับเพื่อนท่านโดยการแชร์ยาให้เพื่อน
อืม มันอันตรายมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มันอันตรายจริงๆถ้าบอกว่าเชื้อดื้อยาอันตรายอย่างไรเนี่ย
ค่ะ
ก็อันตรายกับตัวเองเพราะทำให้การรักษาครั้งต่อไปมันยากขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่หายถ้าพูดถึงสังคมว่าอันตรายอย่างไรเนี่ย
ค่ะ
มันก็อันตรายกับทำให้สิ่งแวดล้อมทั้งหมดเลยเนี่ยเชื้อมันอาจจะพัฒนาการ
อืม ค่ะ ค่ะ
ในสิ่งแวดล้อมนั้นก็กลายเป็นบ้านนี้ก็คือทุกคนในบ้านก็ดื้อยากันหมดเลย
ดื้อยากันหมดเลย
ค่ะ
อืมก็ต้องใช้ยาที่มันแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะซึ่งมันก็จะมีผลต่อสุขภาพ
ใช่ค่ะ และยาที่แรงใช่ใช่แล้วถ้าเกิดว่าใครที่เคยใช้ยาที่แรงขึ้นเรื่อยๆจะทราบว่าราคายาต่างกันมากเป็น10 เท่า
ค่ะอืมราคาก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ
แต่เคยรักษาใช่ค่ะ
มีวิธีการไหมคะที่จะทำให้ช่วยลดปัญหาเชื้อดื้อยาเนี่ยค่ะ
ก็อยากให้ทั้ง
พฤติกรรมก่อนเลย <laughs> เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้ใช้
ใช่ทั้ง ใช่ทั้งเจ้าของสัตว์เองหรือว่าทั้งเพื่อใช้ยาเพื่อตัวเองด้วยนะคะเจ้าของสัตว์เองก็น่าจะช่วยป้องกันเพราะว่าสัตว์ของท่านเนี่ยเขาคงไม่มีทางเลือกขึ้นอยู่กับว่าท่านจะช่วยเหลือเขายังไง
ค่ะ ค่ะ
ขั้นแรกเลยเนี่ยก็คือการสุขอนามัยต่างๆ
ค่ะ
ก็พยายามทำให้ติดเชื้อโอกาสติดเชื้อนี่น้อย
ค่ะ
โทษค่ะ
ค่ะ
คือถ้าเกิดเราพยายามลดโอกาสติดเชื้อของเราเองลงเนี่ยมันก็จะทำให้ โอกาสติดเชื้อด้วยยาก็น้อยไปด้วย
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วพวกการที่เขานโยบายที่เขารณรงค์ว่ากินของร้อนใช้ช้อนกลางล้างมือบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
มันก็ช่วยเพราะถ้าของสัตว์สะอาดด้วยตัวสัตว์เองก็มีโอกาสติดเชื้อในสิ่งแวดล้อมนั้นน้อยลงด้วย
ค่ะ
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 การปรับที่อยู่อาศัยห้องสุขาการกำจัดขยะอะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะพยายามลดการติดเชื้อ อีกอย่างอันนึงเนี่ยนะคะที่เราต้องเข้าใจคือว่า คนกับสัตว์เนี่ยติดโรคกันได้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไม่อยู่ร่วมกับสัตว์ป่วยหรือว่าไม่อยู่ร่วมกับคนป่วยเนี่ยถ้าทำได้ก็จะดีกว่ามาก
ค่ะ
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 แต่ส่วนใหญ่พฤติกรรมคนไทยเนี่ยแค่ใช้ช้อนกลางก็จะหาว่ารังเกียจคนร่วมโต๊ะอาหารอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะหรือว่า
อืมไม่ มันเป็นเรื่องปกตินะคะจริงๆแล้ว
ใช่ใช่มันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องที่ควรทำมากๆเลยเพราะมันคุ้มค่ามากกว่าการไปรับประทานยาภายหลังมากเลยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืมก็คือต้องเริ่มจากการปรับพฤติกรรม
ใช่ค่ะและเมื่อกี้ที่บอกว่าสถานที่ที่น่าจะมีเชื้อดื้อยาอยู่เยอะที่สุดก็เป็นสถานที่ที่มีการใช้ยามากที่สุดใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่พวกนั้นก็คือโรงพยาบาลคลินิกนั่นเอง
โรงพยาบาลอืม
ทั้งของคนของสัตว์เลยถ้าเขาไม่จำเป็นก็อย่าพาไปเที่ยวเลย
ค่ะ ค่ะ
บางทีสุนัขพาไปฉีดวัคซีนแต่ว่าจูงเดินรอบโรงพยาบาลเลยไปเจอเพื่อนๆน้องหมาน้องแมวที่เขาติดโรคอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะติดโรคติดต่อมาด้วยอันนี้เป็นและติดเชื้อดื้อยาด้วยอันนี้ไม่ควรทำเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
บางทีเวลาเจอสุนัขที่โรงพยาบาลที่มาฉีดวัคซีนหมอก็จะเตือนถ้าตัวเล็กๆนะก็คุณอุ้มเถอะแล้วก็ฉีดแล้วก็กลับไปเลยโรงพยาบาลไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวเลย
อืม ค่ะ
ค่ะ
โอ้โหฟังแล้วเป็นความรู้เลยคือมันก็ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันระหว่างคนกับสัตว์เลี้ยง
แทบจะเหมือนกันเลยค่ะคนกับสัตว์เลี้ยง
ถ้าจะเหมือนกันเลยค่ะนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องรู้จริงๆนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
เอ๊ะแต่บอกเดี๋ยวเชื้อยาตัวไหนที่เขาจะดื้อดื้อดื้อกันเยอะมากๆนะคะมีข้อมูลเป็นสถิติเอาไว้ด้วยไหมคะอาจารย์หมอ
ยาค่ะก็ยากลุ่มที่ใช้บ่อย
ค่ะ
ก็จะมีโอกาสดื้อสูงก็มีข้อมูลอัตราการดื้อยาที่สูง
อืม ค่ะ
ถ้าพูดถึงยาที่พบมากๆก็จะเป็นยากลุ่มเบต้าแลคแตมคราวนี้ถ้าพูดมันอาจจะดูเป็นวิชาการยาเบต้าแลคแตมก็เป็นพวกเพนิซิลลินแอมพิซิลลินอะไรพวกนี้ค่ะอันนี้ก็เจอดื้อหรือยาอีกกลุ่มหนึ่งก็กลุ่มพวกยาควิโนโลน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ก็เป็นยาปฏิชีวนะเหมือนกันก็อันนี้ก็เป็นเจอที่ดื้อเยอะถ้ายาทั้งสองกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เป็นพระเอกเลยในคนและในสัตว์เลี้ยง
อืม หมายว่าเป็นยาที่หาซื้อได้ง่าย
ใช้เยอะมากถูกจ่ายเยอะมาก
ใช้เยอะมาก ค่ะ
ใช่ค่ะก็จะเป็นในแนวโน้มใกล้เคียงกัน
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะก็ได้เป็นความรู้ค่ะอาจารย์หมอคะนะคะ ค่ะต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สัตวแพทย์อาสา จส.100